สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเส้นทางของความรัก True Love Reading นะคะ EP ที่ 39 แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเส้นทางของความรักรักแท้ของคุณกันหน่อยว่า เขาหรือเธอเป็นใครแล้วก็จะได้เจอกันนะคะ ตามเส้นทางไหนบ้างรวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ ฝาก New Channel Sound of Love ไว้ด้วยเป็น Channel คลื่นพลังเสียง ดึงดูด Soulmate ดึงดูดความรัก ความสุขความสำเร็จ โชคลาภเงินทองนะคะ เอาไว้รับฟังก่อนนอนหรือตอนเช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็กดติดตามแล้วก็เลือกรับฟังได้เลยนะคะ รับฟังอย่างน้อย 21 วันนะคะ Facebook Instagram และ TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ Instagram หินมงคลวัตถุมงคลน้ำมันดอกรักกุหลาบป่ารักแท้รักเดียวให้สำเร็จเร็วนะคะ ก็เปิดรอบใหม่แล้ว คลิกไปอ่านรายละเอียดที่ลิงก์ Instagram สนใจก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ขอขอบคุณที่ Support Channel เราเรื่อยมา ขอทราบเรื่องราวเส้นทางของความรัก รักแท้สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ EP ที่ 39 ทุกลัคนาราศีค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันหน่อยว่ารักแท้ของคุณนะคะคนนี้เขาหรือเธอเป็นใครนะคะ ว้าว พลังงาน ออกมาบอกว่าเขาหรือเธอคนนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่าคุณคู่ควรกับความรักรักแท้คู่แท้ที่ยอดเยี่ยมของคุณนะคะหยินหยางคนคนนี้มีพลังงานของการเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นความต่างที่ลงตัวนะเป็นความรักที่เท่าเทียมแล้วก็สมดุลนะคะเป็นความรักที่ดีนะที่เป็นคนที่กำลังจะเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นจากที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือว่าจากตอนนี้อยู่ในห้วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะเขาหรือเธอคนนี้ก็อาจจะมาในเวลานี้ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสม The Garden นะคะ เขาอาจจะมาจากภูมิประเทศหรือประเทศที่สวยงามนะคะเช่นสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หรือจังหวัดที่มีต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะคะจะว่าไปแล้วก็น่าจะเป็นเขตแถวทางภาคเหนือก็ได้นะคะถ้าเกิดว่า ใครที่กำลังดิวอยู่กับคนแดนไกลนะคะอาจจะมีคนที่อยู่ทางแถบภาคเหนือเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณนะแล้วก็กลายเป็นความรักที่ดีได้ด้วยรวมถึงต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันนะมาจากประเทศที่สวยงามเต็มไปด้วยธรรมชาติประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อย energy ของเขาอะคือคนที่พระเจ้าส่งมาเป็นคนที่คู่ควรกับคุณแล้วก็ใช่เป็นคนที่ มีความสมดุลมีความลงตัวนะคะเหมือนหยินกับหยางเลยนะคะมีความลงตัวเป็นความต่างที่ลงตัวกันพอดีระหว่างคุณกับเขานะซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีความต่างกันเยอะแหละเช่นเขาอาจจะอยู่ต่างชาติอายุห่างจากกันเยอะนะคะประมาณนี้นิสัยก็อาจจะคนละขั้วแต่ว่าลงตัวนะคะเหมือนกับตามหาคู่ perfect match เจอประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อเลยนะ ขอทราบพลังงานเส้นทางของความรักรักแท้กันหน่อยนะ K Empress คุณคนนี้โปรไฟล์ดีมากๆนะคะนี่ดีในระดับที่คุณรู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกข้างต้นว่า คุณคู่ควรกับความรักที่ดีดังนั้นอย่าด้อยค่าตัวเองนะคะพลังงานการรอคอยนะคะ เหมือนว่าไม่คุณก็เขาอาจจะโสดมานานแล้วก็รอคอยรักแท้มานานนะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ ไม่คุณก็เขาอีกนั่นแหละอาจจะผ่านเรื่องราวความรักที่เจ็บช้ำน้ำใจมานะคนนี้เนี่ยคุณจะได้รับรางวัลนะคะเป็นคามาที่ดีคุณจะรับผลแห่งกรรมดีที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปในเรื่องราวของความรักชีวิตคุณจะเหมือนกับ พลิกฟื้นเมื่อคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะเป็นชัยชนะนะคะ ในชีวิตของคุณอีกหนึ่งอย่างนะคะในเรื่องของความรักนะแล้วก็รวมถึงมี The Lover เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยรวมถึงมี6ถ้วยนะคนคนนี้นี่ น่าเชื่อเป็นรักแท้คู่แท้ของคุณจริงๆมีการเวียนว่ายตายเกิดกันเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวอ่านให้2กรณีนะเพราะว่ามันมีไพ่6ถ้วยรวมถึง The Lover หยินหยางนะคะ2ถ้วย กรณีแรก เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยผูกพันกันมาก่อนเคยรักกันมาก่อน นะคะมีการกลับมารีคอนระหว่างคนรักเก่าๆคนรักเดิมๆที่ยังมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกผูกพันอยากที่จะมีโอกาสอีกครั้งจะได้มีโอกาสกลับมาผูกพันชะตากันอีกครั้งหนึ่งนะคะคนรักที่แยกจากกันไปแล้วก็ยังคงคิดถึงเขาหรือเธอคนนี้อยู่เสมอมีเกณฑ์ว่าจะกลับมาระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ6สัปดาห์นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่หน้าที่จะก่อน6เดือนนะประมาณนี้แต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีตรงนั้นนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีการเวียนว่ายตายเกิดครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งคุณทั้งสองได้มาพบเจอกันในชาตินี้ ซึ่งก็จะต้องเป็นวาระที่คุณทั้งคู่จะต้องได้เจอกันสักที พลังงานหลักของเขาหรือเธอคนนี้เป็น Empress เนาะ แล้วก็เป็น Justice คนคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงในความรักความสัมพันธ์มากๆ เป็น Good Karma เป็นคามาที่ดีที่คุณอาจจะรู้สึกว่าโหมันดีเกินไปหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าอย่าด้อยค่านะคะ พลังงานออกมาบอกว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่ยอดเยี่ยมครั้งนี้มากๆเลย ที่ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามส่งมาให้คุณน่ะ คุณก็ควรที่จะโอบรับความรักที่ดีไว้หลังจากที่พลังงานตัวคุณรอคอยมานาน ผิดหวังมาก็เยอะนะคะ แต่คนนี้คุณจะได้เจอคนคนนี้แบบไม่คาดฝัน แล้วก็มันดีงามซะจนคุณอาจจะรู้สึกเหมือนฝันไปประมาณนี้นะคะ ถามว่า เมื่อไหร่จะได้เจอกันในหลายๆท่านเหมือนว่าได้เจอกันแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้กันอยู่ เพราะว่ามันมี6ถ้วยเนาะ อาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะ เนื่องจากมี6ไม้เท้า แล้วก็เจอกันผ่านทางการเดินทางได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าคนอายุน้อยกว่าจะนำพารักแท้ของคุณครั้งนี้มาให้ นะคะ โปรไฟล์ดีมากๆ เนื่องจากเป็น Empress เขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ว่าฐานะการงานการเงินมั่นคงมั่งคั่งดีมากๆ คือ abundance มีความพร้อมทุกอย่าง พร้อมด้วยรูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัตินะคะ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อที่จะได้เจอคุณ ได้รักคุณ แล้วก็ได้อยู่คู่กันนะ ได้อยู่คู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่จะเข้ามาเยียวยาแผลใจให้กับคุณด้วยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เจอมาหนักจนกระทั่งเรียกได้ว่าอาจจะศรัทธาเกือบจะสูญสิ้นไปแล้วล่ะ แต่คนคนนี้เข้ามาพอดีก็เข้ามากู้ศรัทธาในเรื่องของความรัก รักแท้ให้คุณนะ ได้รู้จักได้สัมผัสกับถึงคำว่ารักแท้อย่างแท้จริงอ่ะ มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เป็นรักแท้ที่มีแต่การให้ด้วยนะ เพราะพลังงาน Empress น่ะ จักรวรรดินีเนี่ย อ่อนโยนแล้วก็มีแต่การให้นะคะ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ขอให้คนที่ อยู่กับเขาเนี่ยมีความสุขนะ ดังนั้นคุณอยู่กับคนคนนี้ชีวิตจะมีแต่ความสุขสุขสบายในภายภาคหน้านะคะ ทีนี้ในหลายๆเคสอาจจะต้องเผชิญปัญหารักสามเศร้า คือคุณจะต้องเลือกระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ คุณต้องเลือกระหว่าง6ถ้วยกับ Empress นะคะ ซึ่งเอาจริงๆก็เลือกไม่ยาก คุณจะต้องถามความรู้สึกตัวคุณเองว่าใครกันที่จะทำให้คุณมีความสุขได้มากที่สุดในอนาคต ย้ำว่าต้องมากที่สุดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสุขๆทุกข์ๆก็เอามันไปก่อนอย่างนั้นไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นมีความสุขที่สุดเพราะว่าเราเกิดมาบนโลกนี้ เราจำชาตินี้ได้ชาติเดียวนะคะ ชาติถัดไปหรือชาติที่แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในชาตินี้เราควรจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุด มีคุณภาพแล้วก็มีคุณค่ามากที่สุดในทุกๆเรื่องนะคะ อยากจะให้ปราณีตกับตัวเองนะ โดยเฉพาะเรื่องของเนื้อคู่ เรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการคัดกรองนะคะ เพราะอย่างน้อยที่สุดอะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ไม่รู้สึกเสียใจในภายหลังนั่นเองนะคะ ตอนเวลาที่เลือกคนรักเลือกโดยการใช้สติให้เยอะๆเลยนะจะเป็นการดีที่สุดอย่าเพิ่งเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากนะคะแล้วเราจะมองเห็นได้ว่าใครคนที่ใช่ใครคือคนที่คู่ควรข้อบกพร่องตรงไหนความต่างตรงไหนที่มันไปกันได้หรือว่าไปกันไม่ได้แต่สำหรับคนคนนี้ Empress คือเขามีพร้อมทุกอย่างนะคะเขาจะไม่มานั่งถามคุณว่าทำอะไรมีเงินไหมมีงานไหมเขาจะไม่ได้มาสนใจตรงนั้นเขาสนใจแค่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไหมอยู่ด้วยกันแล้วเขาสามารถที่จะดูแล take care อะไรคุณได้บ้างนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่ ตัวตนของคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอนะมีอยู่ในตัวเขาครบถ้วนเลยทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้คุณผู้หญิงที่อบอุ่นมากๆแล้วก็ มีความพร้อมไปหมดทุกอย่างอะนะคะพร้อมในเรื่องรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติอย่างที่บอกไปข้างต้น นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่คุณได้คนที่พร้อมมาอยู่ด้วยเนี่ยอย่างน้อยๆคุณผู้ชายคุณอาจจะไม่ได้หวังอะไรจากคุณผู้หญิงคุณหรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆอยู่ด้วยกันแล้วมันสบายใจมีความมั่นอกมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นมันก็จะเป็นเหมือนของขวัญให้กับชีวิตคุณนะคะบุคลิกลักษณะหน้าตาอย่างที่บอกเลยว่ามีพร้อมอ่ะคือมันครบหมดแล้วในตัว Empress เพียงแต่ว่าคุณอาจจะโอบรับเขาไว้หรือเปล่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหนว่าคุณคู่ควรกับคนที่โปรไฟล์สูงขนาดนี้นะเรียนก็สูงกว่าฐานะการงานการเงินก็สูงกว่าคุณอย่างเงี้ยค่ะมีทุกอย่างที่เหนือกว่าแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วด้วย นะคะตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า มันใช่เหรอมันจะได้เหรอให้เปิดอกเปิดใจลองคบดูก่อนค่ะแล้วคุณจะรู้ว่า คนคนนี้เหมือนของขวัญเลยนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมเยอะมากเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำอายุอานามเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของความต่างหยินหยางในตอนต้นนะคะ คือหน้าที่จะมีอายุห่างจากกันเยอะอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าอันนี้ไม่ตายตัวเลยเนื่องจากพลังหยินหยางนะคะมันเป็นลูกกลมๆมันกลิ้งไปกลิ้งมาได้คุณอาจจะมากกว่าเขาเขาอาจจะมากกว่าคุณแต่มันจะต่างกันเยอะอาจจะต่างกันถึง10ปีก็ได้นะคะประมาณนี้ เส้นทางการเจอกันอย่างที่บอกว่าเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้แล้วก็เจอกันผ่านทางการเดินทางหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะเป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะหน้าที่การงานคือมีพร้อมทุกอย่างที่จะดูแลคุณได้หรือดูแลตัวเขาเองได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลสำหรับคุณผู้ชายนะคะแล้วก็ เขาเป็นคนที่ชอบมีครอบครัวใหญ่นะคะ แม้ว่าจะมีลูกแล้วแต่ว่าถ้าได้แต่งงานกันเขาก็คงจะอยากที่จะมีบุตรกับคุณอีกนะคะ ปลายทางถามว่ามีเกณฑ์จะได้แต่งงานไหมมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นขึ้นเป็น6ไม้เท้ากับ The Lover มันเป็นรักแท้เป็นคู่แท้ คุณทั้งคู่จะได้แต่งงานกันหลังจากที่ได้เจอกัน อยู่ที่หมายเลข6นะคะ อาจจะเจอกันคุยกันแล้วในอีกปีหนึ่งถัดไปเดือน6นะคะ บวกไปเลยนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวอยู่ร่วมกันในอนาคตนะคะคนนี้เป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะไพ่การแต่งงานค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ชีวิตนับจากนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบค่อนข้างที่จะสูงมากๆด้วยนะคะ ดังนั้นขอให้คุณที่รับชมคลิปนี้โชคดีนะคะ พลังงาน อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ได้ แต่มีความต่าง ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขา พื้นที่ประเทศบอกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขอให้ได้เจอกันเร็วๆนะคะ อนาคตมีอะไรอีกบ้างไหม มันมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ มีแต่ความสุขความสำเร็จแล้วก็พลังแห่งคู่รัก จะทำให้ทุกอย่างลงตัวนะคะ เอาละ Whisper of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ถึงเส้นทางของความรักรักแท้หนนี้นะคะ ไหนดูซิ ความรักอ่ะจะนำทางให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันโรแมนติกไหมโรแมนติกเนาะ แล้วก็ในหลายๆครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังสับสนวุ่นวายใจ คุณอาจจะขอความช่วยเหลือหาที่ปรึกษา หรืออาจจะสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็น guideline นำทางได้ในกรณีที่จะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนใหม่กับคนเก่านะคะ แต่ในท้ายที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ฟังเสียงของหัวใจตัวเองให้ดีๆ เพราะความรู้สึกของเราเนี่ยการันตีได้เลยว่า 100% คุณรู้สึกได้เลยว่าดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ แต่ส่วนมากอ่ะมักจะจบลงอย่างน่าเศร้า เพราะ รู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันไม่ใช่แล้วไปฝืน ในท้ายที่สุดมันก็จะมีวันที่แยกจากอยู่ดี คนที่ใช่มันจะต้องเต็มร้อยทั้งความรู้สึก นะคะ เต็มร้อยในเรื่องของนิสัยใจคอการเข้ากันนะคะไลฟ์สไตล์นะ เต็มร้อยในเรื่องของการดูแล take care ซึ่งกันและกัน ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากไปกว่ากันนะคะ อันนั้นนะถือว่าเป็นคู่ที่สมดุลเหมือนหยินหยางนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอรักแท้ของคุณในเร็ววันนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ